จักรรัตนะ จักรแก้ว มีจักรแก้วอันหนึ่งชื่อว่าจักรรัตนะประดับด้วยแก้ว7ประการมีกำจำนวน 1,000 อยู่รอบๆดุมนั้นงดงามยิ่งจมอยู่ในท้องมหาสมุทรลึก 8,400 โยชน์ ตัวจักรนั้นเป็นแก้วดุมนั้นเป็นแก้วอินทนิล หัวกำซึ่งฝังเข้าไปในดุมนั้นเป็นเงินและทองดูสวยสดงดงามยิ่งเมื่อได้เห็นเหมือนกับดุมนั้นยิ้มให้และมองเห็นเป็นสีขาวงามยิ่งนัก ที่ขอบดุมนั้นหุ้มด้วยแผ่นเงินงามดุจดังพระจันทร์วันเพ็ญ ตรงกลางนั้นเป็นรูโดยรอบ โดยรอบหัวกำนั้นประดับด้วยแก้ว7ประการแต่ละซี่ดูสุกใสงดงามเหมือนกับสายฟ้าแลบ มีรัศมีเหมือนแสงพระอาทิตย์ เมื่อพิจารณาดูใสเลื่อมพราย ดังฟ้าแลบไขว้ไปมา วาววับวาวแววดูงามไปทั่วทุกแห่ง มีชื่อว่านาภีสัพการบริบูรณ์ กำจำนวน 1,000 นั้นประดับด้วยแก้ว7ประการ ดูเลื่อมพรายแวววาวดังสายฟ้าแลบ รุ่งเรืองด้วยรัศมีดังแสงพระอาทิตย์ ตีประดับด้วยตะปูแก้วดูงดงามและมีรัศมีฉวัดเฉวียนไปมาดังเทพยดาชื่อว่า พระวิษณุกรรม กงนั้นประดับด้วยแก้วดูเกลี้ยงเกลาดุจดังบรรจงสร้างไว้มีรัศมีเหมือนพระอาทิตย์เมื่อยามรุ่งอรุณ ดูเต็มงามไม่มีปมไม่มีรอยแตกไม่เบี้ยวไม่บกพร่องเมื่อแลดูในหน้ากล้องนั้น รูปล่องตลอดไปมาดังกล้องอันชื่อว่าพังกา มีเทพยดาเป่าในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า ก้องแก้วนั้นเวลาเป่าจะมีเสียงกังวานไพเราะยิ่งเสียงดังผาดโผน เสียงหึ่งหึ่งน่าฟังอย่างยิ่ง แก้ว101อยู่เหนือลำกล้องแก้วหมู่นั้น กล้องแก้วหมู่นั้นรองอยู่ใต้ต้นกรดขาว101และมีหอกดาบแห่งละร้อยอยู่รอบกรดนั้นด้วย เหนือกรดตรงกลางนั้นมียอดทองเรืองรองงามดังแสงฟ้าเหนือฉัตรแก้วนั้นมีราชสีห์ทองสองตัวประดับด้วยแก้ว7ประการ มีแสงทองงามนักหนาเมื่อจักรแก้วนั้นหมุนไปบนอากาศ แลดูภายงามดังสีหไกสอนสองตัวจะเหาะบินและยื่นหน้าออกมาจากชายกงจักรแก้วนั้น ดุจดังจะเข้าขบขย่ำฝูงข้าศึก เมื่อคนทั้งหลายแลเห็นเช่นนั้นจึงคิดว่า เจ้านายของเราผู้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชเป็นผู้มีบุญมากยิ่งนัก แม้พระยาราชสีห์สองตัวซึ่งมีกำลังและมีชัยชนะแก่ศัตรูทั้งหลายยังอดอยู่ไม่ได้ต้องมานอบน้อมถวายบังคม มาสวามิภักดิ์แก่พระยามหาจักรพรรดิราชเจ้าผู้เป็นนายแห่งพวกเรา หมู่ชนทั้งหลายต่างพากันยกมือขึ้นเพียงศีรษะแล้วไหว้วันธนาการ กล่าวว่าชาวเราทั้งหลายปากราชสีห์สองตัวนั้นไม่ใช่ไม่มีอะไรอยู่แต่มีสร้อยมุกดาสองสายใหญ่เท่าลำตาลดูรุ่งเรืองงามดังรัศมีพระจันทร์แห่งวันเพ็ญ และปากราชสีห์นั้นก็คาบสร้อยมุกดานั้นห้อยลงมาแก้วซึ่งอยู่ในชายมุกดานั้นดูเรื่อมแดงดุจแสงพระอาทิตย์เมื่อแรกขึ้นฉะนั้น เมื่อกงจักรแก้วนั้นลอยอยู่บนอากาศแลดูเหมือนไม่ไหวตามสร้อยมุกดา ซึ่งพรายงามดังน้ำชื่อว่าอากาศคงคาที่ไหลลงมาฉะนั้นขณะที่กงจักรแก้วยังลอยอยู่นั้น กลุ่มมุกดาก็กระจายออกรอบกงจักรแก้วนั้นดุมกงจักรแก้วสามอันหมุนพัดผันไปในทางเดียวกัน กงจักรแก้วนั้นพระอินทร์พระพรหมหรือเทพยดาผู้มีฤทธานุภาพเป็นผู้กระทำกงจักรแก้วนั้นก็หาไม่ได้หากแต่กงจักรแก้วนั้นเกิดขึ้นเองและเกิดมาเพื่อบุญของท่านผู้มีพระยามหาจักรพรรดิราชเจ้านั้น ผิว่า เมื่อกันใดไม่มีพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงมีพระยามหาจักรพรรดิราชแทนในกันนั้น ครั้นไฟเผาไหม้แผ่นดินแล้ว ด้วยบุญท่านซึ่งจะมาเป็นพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นกงจักรแก้วนั้นจะเกิดก่อนและจมอยู่ในท้องมหาสมุทรรอท่านผู้จะมาเป็นจักรพรรดิราชนั้นและเครื่องประดับสำหรับท่านผู้มีบุญนี้ก็ไม่มีสิ่งใดเสมอด้วยกงจักรแก้วนั้นซึ่งเกิดมาเพื่อให้รู้จักคนผู้มีบุญกว่าคนทั้งหลาย และจะให้หมู่คนทั้งหลายในสี่แผ่นดินรักสามัคคีกันมีดวงใจเป็นอันเดียวกันด้วยบุญท่านผู้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น กงจักรแก้วนั้นมีศักดานุภาพยิ่งนักเมื่อผู้ใดไปไหว้นอบนบเคารพบูชาแก่กงจักรแก้วนั้นด้วยข้าวตอกดอกไม้ กงจักรแก้วนั้นย่อมช่วยบำบัดความเจ็บไข้ให้ประสบความสุขความเจริญมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมาย กงจักรแก้วนี้ประเสริฐกว่าแก้วอันชื่อว่า สัพพกามทัทะ แก้วสารพัดนึกนั้นตั้งแสนเท่าและกงจักรแก้วนั้นไม่มีชีวิตจิตใจแต่มีสภาพดุจดังมีชีวิต เมื่อกงจักรแก้วนั้นลอยขึ้นมายังไม่ทันที่จะพ้นท้องมหาสมุทร น้ำมหาสมุทรนั้นแยกแตกออกให้กงจักรแก้วนั้นลอยขึ้นมากลางอากาศ แลเห็นดุจดังกงจักรแก้วนั้นเป็นเครื่องประดับท้องฟ้า ดูเลื่อมพรายงามดังพระจันทร์ในวันเพ็ญ เมื่อถึงวันเพ็ญชนทั้งหลายต่างแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงามแล้วนั่งเล่นเจรจากันอยู่ทั้งหนุ่มและสาวเด็กเล็กหญิงชายทั้งหลายต่างประดับตกแต่งกายแล้วออกไปเล่นด้วยกัน บางพวกก็พากันไปเล่นในป่า บางพวกก็ไปเล่นในกลางแม่น้ำกลางท้องนาและในถนนหนทาง วันนั้นคนทั้งหลายที่อยู่ในเมืองของพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น เมื่อกงจักรแก้วนั้นพุ่งขึ้นเทียมพระจันทร์และเป็นเวลายามค่ำแล้วจะดูเท่ากับดวงจันทร์ จึงเป็นเหมือนมีพระจันทร์ขึ้นมาในวันนั้นเป็นสองดวงครั้นกงจักรแก้วมาใกล้ได้12 โยชน์แล้ว คนทั้งหลายได้ยินเสียงของกงจักรแก้วอันผันต้องลมเสียงนั้นไพเราะยิ่งกว่าเสียงพาทย์และพิณ ฆ้องแตรสัง กังสดาลดุริยดนตรีทั้งหลาย คนทั้งหลายเมื่อได้ยินเสียงไพเราะนั้นแล้วรู้สึกถูกใจและยินดีปรีดากับทุกคน ชวนกันกล่าวว่า ช่างประหลาดหนอแต่กาลก่อนเราทั้งหลายไม่เคยมีเรื่องอัศจรรย์ให้ปรากฏเห็นเหมือนวันนี้พระจันทร์เจ้าได้ขึ้นมาเป็นสองดวง เต็มงามบริบูรณ์เสมอกันทั้งสองดวง ขึ้นมาเทียมกันดุจพระยาหงส์ทองสองตัวทะยานเทียมขึ้นมาบนอากาศจึงร้องเรียกกันให้มาดูบางคนพูดว่าพระจันทร์ขึ้นสองดวงบางคนร้องว่าท่านนี้เป็นบ้าชั่วปู่ชั่วย่าไม่เคยมีใครกล่าวว่ามีพระจันทร์เป็นสองดวงอีกดวงหนึ่งนั้นเป็นดวงตะวันเพราะว่า หากพ้นที่ที่จะร้อนแล้วมันก็จะไม่ร้อนอีกจะพวกหนึ่งก็ร้องมาดังนี้ว่าชาวเราทั้งหลายเขาเหล่านั้นเป็นบ้าไปเสียแล้ว ไม่ใช่ข้อความที่จะกล่าวกับเอามากล่าว มาเข้าใจกันว่าพระจันทร์ขึ้นมาเป็นสองดวงบางแห่งก็ว่าการที่คิดว่าอีกดวงหนึ่งนั้นเป็นดวงตะวันน่าหัวเราะนัก เขาเหล่านั้นเป็นบ้าไปแล้วตะวันเพิ่งจะตกไปเดี๋ยวนี้แล้วจะมาขึ้นพร้อมพระจันทร์ทันทีได้อย่างไรดวงที่ขึ้นมานี้ไม่ใช่อะไรอื่นเลยมันคือปราสาททองของเทพยดาจึงดูรุ่งเรืองสุขใส เพราะแก้วแหวนเงินทองที่ประดับประดาปราสาทนั่นเอง คนอีกจำพวกหนึ่งพากันหัวเราะพูดว่า เจ้าทั้งหลายอย่าได้โจทย์เถียงกันไปมาเลย สิ่งนี้ไม่ใช่เดือนไม่ใช่ตะวันและไม่ใช่ปราสาททองของเทพยดา นี่ท่านทั้งหลายกล่าวว่าเดือนก็ดีตะวันก็ดีปราสาททองของเทพยดาก็ดีนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีเสียงอึกทึกกึกก้อง และมีเสียงดังกังวานอย่างนี้สักทีเลยสิ่งนี้ต้องเป็นกงจักรแก้วซึ่งมีชื่อว่าจักรรัตนะดังที่ท่านกล่าวมาแต่กาลก่อนกงจักรแก้วนั้นย่อมเกิดมาด้วยบุญของท่านผู้มีบุญและจะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชนั่นเอง คนเหล่านั้นต่างก็ถกเถียงกันไปมาอยู่อย่างนั้นพวกเขาไม่ได้เชื่อถ้อยคำของกันและกันเลยเมื่อกงจักรแก้วนั้นลอยออกมาจากดวงจันทร์เข้ามาใกล้กว่าเก่าอีกประมาณ1 โยชน์จึงจะถึงเมืองนั้น ชนทั้งหลายจึงแลเห็นชัดเจนงามยิ่งนักและมีใจรักทุกๆคนเสียงกงจักรแก้วนั้นดังกึกก้องมาก ดังจะเปล่งเสียงว่าพระยาองค์นั้นพระองค์จะได้เป็นพระยาบรมมหาจักรพรรดิราชเจ้าจึงลอยมาถึงพระนครที่พระยาผู้มีบุญอาศัยอยู่เมื่อเป็นดังนั้นคนทั้งหลายจึงกล่าวว่ากงจักรแก้วดวงนี้จะลอยไปสู่พระยาองค์ใดหนอ คนอีกจำนวนหนึ่งก็กล่าวว่ากงจักรแก้วดวงนี้ไม่ได้เกิดมาด้วยบุญของพระยาองค์อื่นเลยคงลอยมาเพื่อพระยาผู้เป็นเจ้านายของเรานี้เอง ท่านเป็นผู้มีบุญจะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราชและพระองค์ทรงคำนึงถึงกงจักรแก้วอยู่กงจักรแก้วดวงนี้จึงลอยมาหาพระองค์กงจักรแก้วก็ลอยมาถึงเมืองนั้นและล่อนลงที่ประตูเมืองของพระองค์ แล้วทำประทักษิณรอบๆเมือง7 รอบแล้วลอยอยู่บนอากาศไปตามหนทางหลวง แล้วเข้ามาสู่พระราชมณเฑียรของพระยาและทำประทักษิณพระยานั้น3 รอบ และพระราชมณเฑียรของพระยานั้น7 รอบแล้วก็ลอยเข้าหาพระยานั้นดุจดังมีชีวิตจิตใจ จะมานอบน้อมแด่พระยานั้นแล้วเข้ามาสู่แทบพระบาทตรงที่ทรงบรรทมไม่ว่าจะเป็นที่แห่งใดก็ตามกงจักรแก้วจะลอยอยู่ในที่นั้นแล้วคนทั้งหลายก็เอาข้าวตอกดอกไม้บุพชาติและธูปเทียนชวาลา รวมทั้งกระแจะจันน้ำมันหอมมาไหว้ มานอบนบเคารพบูชาสักการะแก่กงจักรแก้วนั้นเมื่อกงจักรแก้วสถิตตั้งอยู่ในที่อันสมควรแล้ว ก็เปล่งรัศมีรุ่งเรืองรอบๆทั่วทางพระราชมณเฑียรนั้นทุกแห่ง ดุจดังยอดเขายุคันธรในวันพระจันทร์เต็มดวงและเมื่อพระจันทร์ลอยขึ้นมาเหนือยอดเขานั้นมีแสงรุ่งเรืองงดงามยิ่งนัก เมื่อนั้นพระยาจึงเสด็จออกมาจากปราสาทเพื่อทอดพระเนตรกงจักรแก้วนั้น อำมาตย์จึงทูลแด่พระองค์ว่า ขออัญเชิญพระองค์เจ้าทอดพระเนตรกงจักรแก้วอันมีรัศมีรุ่งเรืองงาม งามทั้งพระราชมณเฑียรของพระองค์ พระยาองค์นั้นจึงเสด็จมาประทับนั่งบนแท่นทอง อันประดับด้วยแก้วอันตั้งอยู่แทบพระบัญชรนั้น พระมหากษัตริย์เจ้าก็ทอดพระเนตรกงจักรแก้วอันรุ่งเรืองด้วยแก้ว7ประการ อันงามตะการตาหาที่จะเปรียบไม่ได้ พระยาองค์นั้นจึงมีพระราชโองการแก่อมาตย์ราชมนตรีทั้งหลายว่า อาจารย์ทั้งหลายในอดีตกาลกล่าวว่า พระยาพระองค์ใดมีบุญและจะได้เป็นพระยามหาจักรพรรดิราช สามารถปราบได้ทั่วทั้งจักรวาล กงจักรแก้วอันมีชื่อว่าจักรรัตนะนั้นย่อมมาสู่บุญสมภารของพระยาองค์นั้น เราได้กระทำบุญมาแต่ก่อน และบุญนั้นมาถึงเราจริง กงจักรแก้วนั้นจึงลอยมาหาเราในบัดนี้ อีกทั้งวันนั้นก็เป็นวันเพ็ญอุโบสถ และพระยาองค์นั้นทรงให้ทานรักษาศีลแปดแล้ว ทรงบำเพ็ญเมตตาภาวนาอยู่ เมื่อทรงรำพึงถึงทานศีลและภาวนาอยู่ กงจักรแก้วนั้นก็ลอยมาหาในคืนนั้นแล พระยาองค์นั้นจึงเอาผ้าขาวเนื้อละเอียดพาดเหนือพระอังสะทั้งสอง กราบไหว้ด้วยผ้าผืนเล็ก ผ้าสำลี และมีบางพวกห่มผ้าสีชมพู ผ้าหนัง ผ้าเกราะ แล้วถือเครื่องประหาร ถือหน้าไม้ ธนู หอก ดาบ แหลน หลาว สวมหมวกเงิน ทอง และถม ถือกลดชุบสายหลายคัน พากันไปชมหมู่ไม้ในกลางป่าดง มีบางพวกถือธงเล็ก ธงใหญ่ ธงขนาดกลาง ธงแดง ธงขาว ดูงามพิสดาร มีสีขาว สีดำ สีแดง สีเหลืองเรืองรอง พรายงามดังแสงตะวัน สว่างไสวทั่วทั้งแผ่นดิน หอบไปในอากาศตามเสด็จพระยามหาจักรพรรดิราช เมื่อนั้นเสนาบดีผู้ใหญ่จึงสั่งให้เจ้าเมืองทั้งหลาย เอากองงดงามมีสายเป็นทอง และมีแสงสีแดงดุจแสงไฟ ไปตีเป่าร้องแก่หมู่ราษฎรทั้งหลายว่า ท่านผู้เป็นพระยาเจ้านายของเรานี้ พระองค์จะเป็นพระยามหาจักรพรรดิราช และบัดนี้ พระองค์ปราบได้ทั่วทั้งสี่ทวีปแล้ว ผู้ใดใคร่อยากชมบุญบารมีของพระองค์ ก็ให้เร่งชักชวนกันมาไหว้มาชม บัดนี้พระองค์ได้เสด็จไปปราบทวีปทั้งสี่ ท่านทั้งหลายจงเร่งแต่งตัวแล้วพากันถือข้าวตอกดอกไม้ ไปบูชากงจักรแก้วนั้น เมื่อคนทั้งหลายได้ยินเสียงกงจักรแก้วนั้น เสียงดังไพเราะลอยไปทางอากาศเบื้องหน้า พระยามหาจักรพรรดิราช คนทั้งหลายต่างก็หยุดทำงานของตนที่ค้างไว้ แล้วชักชวนกันประดับตกแต่งกายให้สวยงาม ทากระแจะจันน้ำมันหอม ถือข้าวตอกดอกไม้ไปบูชากงจักรแก้วนั้น ครั้งนั้น คนทั้งหลายต่างมีใจชื่นชมยินดียิ่งนัก เพียงนึกว่าจะตามเสด็จไปก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ทุกคนด้วยบุญอำนาจแห่งกงจักรแก้วนั้น บรรดาสมณพราหมณ์บรมวงศานุวงศ์ลูกขุนมนตรีข้าราชบริพารเศรษฐีคฤหบดีพ่อค้าประชาชนพวกแพทย์พวกสูตรเหล่านี้ต่างมีร่างกายงามสะอาดทุกคนไม่มีสกปรกเลยแม้ความสกปรกด้วยเหตุผลใดๆก็ดีที่เขามีในกาลก่อนก็พลันมลายหายไปสิ้นด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์แห่งกงจักรแก้วนั้น ซึ่งสามารถขจัดความสกปรกมลทินทั้งผองในกายมนุษย์ จะกล่าวให้รู้ว่ากำลังลี้พลของพระยามหาจักรพรรดิราชว่ามีจำนวนมากเท่าใดถ้าอยากรู้ก็ให้คิดถึงที่แห่งหนึ่งกว้าง12โยชน์วัดโดยรอบได้36โยชน์แล้วให้ไพร่พลทั้งหลายนั่งในบริเวณนั้นกงจักรแก้วนั้นก็สามารถอยู่ในบริเวณเท่านั้นได้พระยามหาจักรพรรดิราชก็ดีและไพร่พลทั้งหลายก็ดีย่อมเหาะไปในอากาศเหมือนวิทยาธรผู้มีฤทธิ์ผู้มีอาวุธวิเศษ พระยามหาจักรพรรดิราชและลี้พลในอากาศด้วยอำนาจของกงจักรแก้วนั้นพระยามหาจักรพรรดิราชรุ่งเรืองงามเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ และพระสงฆ์นิกรผู้ตามเสด็จก็รุ่งเรืองสง่าเหมือนดังดวงดาราห้อมล้อมเป็นบริวารพระจันทร์ฉะนั้น ชนทั้งหลายต่างมีใจแช่มชื่นรื่นเริงยิ่งนักมีการแต่งตัวมาชมกงจักรแก้วนั้น แล้วขับร้องและมีเสียงพาทย์เสียงพิณแตรสังกองใหญ่น้อยฉิ่งฉาบบันเทาะทั้งไพเราะและวังเวงบางคนตีกลองตีพาทย์ตีฆ้องตีกรับบางพวกดีดพิณสีซอตีฉิ่งจับระบำรำเต้น เสียงสัพพดนตรีดังครื้นเครง กึกก้องดังแผ่นดินจะถล่มทลายคนทั้งหลายผู้เป็นบริวารตามเสด็จพระยามหาจักรพรรดิราชไปในกลางอากาศนั้น งามนักหนาดังเทวดาทั้งหลายผู้เป็นบริวารของพระอินทร์ เมื่อพระราชาเสด็จไปทางอากาศครั้งใดกงจักรแก้วจะนำเสด็จไปก่อนถัดมาเป็นพระราชาและต่อมาเป็นไพร่พลทั้งหลาย พฤกษชาติไม้ดอกไม้ผลนานาชนิดตามข้างทางที่เสด็จผ่านก็ลอยละลิ้วปลิวตามไปด้วย ถ้าใครอยากจะกินผลไม้ชนิดใดก็ได้กินสมตามใจนึกถ้าอยากทัดดอกไม้ชนิดใดก็ได้สมใจหรือถ้าใครอยากจะเข้าไปอยู่ในร่มเงาก็ได้เข้าไปอยู่ในร่มเงาสมใจนึกเช่นกัน ประชาชนผู้อยู่เบื้องล่างเมื่อเห็นลี้พลบริวารของพญานั้นอยากจะรู้จักชื่อเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นบรมวงศานุวงศ์ก็ดีขุนนางก็ดีหรือข้าราชบริพารอื่นๆก็ดี อำนาจของกงจักรแก้วจะบอกชื่อคนทั้งหลายเหล่านั้นแก่ผู้อยากรู้ถ้วนทุกคน ผู้ใดนึกอยากตามเสด็จไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะอาการยืนเดินนั่งนอนก็ลอยขึ้นไปในอากาศด้วยลักษณะอาการนั้นๆไม่ต้องก้าวไม่ต้องเดินทั้งเสื่อสาดอาสนะที่นั่งที่นอนอยู่ถ้านึกอยากจะนำไปด้วยมันก็จะลอยไปด้วยถ้าใครนึกอยากจะยืนไปเดินไปนั่งไปนอนไปทำการงานไปก็จะเป็นไปตามความประสงค์ทุกประการถ้าใครกำลังทำงานอยู่และไม่อยากนำงานไปด้วยงานทั้งหมดก็จะไม่ไปด้วยใครอยากทำงานไปด้วยก็จะทำงานไปด้วยไม่เสียงาน ทิศตะวันออกเขาพระสุเมนและด้านซ้ายเขาสัตตบริภัณฑ์ข้ามมหาสมุทรด้านทิศตะวันออกจะถึงแผ่นดินชื่อบุรพวิเทหะกว้าง 7,000 โยชน์เมื่อพระยามหาจักรพรรดิราชไปถึงสถานที่หนึ่งราบเรียบมากมีน้ำใสงามท่าน้ำก็ไม่ลึกที่นั่นเหมือนคนถากไว้ด้วยพลาด้วยขวานกว้าง12โยชน์วัดโดยรอบได้36โยชน์ที่นั่นเคยเป็นที่ตั้งทัพหลวงของพระยามหาจักรพรรดิราชแต่โบราณในเวลาที่พระองค์เสด็จประพาสกงจักรแก้วจึงหยุดอยู่ในอากาศเหมือนถูกขัดเพลาไว้ไม่เคลื่อนและไม่มีผู้ใดหมุนไปได้ เมื่อกงจักรแก้วหยุดอยู่ดังนั้นพระยามหาจักรพรรดิราชและไพร่พลทั้งหลายจึงลงมาจากอากาศ มายังพื้นดินที่ดูรุ่งเรืองงามเหมือนดาวหรือเหมือนฟ้าแลบหรือเหมือนแสงธนูของพระอินทร์ ทุกคนสนุกใครอยากอาบน้ำก็ได้อาบใครอยากจะกินข้าวและน้ำก็ได้กินผู้ใดปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นทุกอย่าง เมื่อพระยามหาจักรพรรดิราชเสด็จไปถึงทวีปนั้น บรรดาพระราชาและเจ้าเมืองต่างๆในทวีปนั้นก็ไม่อาจตระเตรียมอาวุธมาสู้รบกับพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นได้เลย เขาทั้งหลายต่างมีใจรักใคร่นิยมบูชาพระยานั้น จึงชักชวนกันมาถวายบังคมมาเฝ้าแหนพระยามหาจักรพรรดิราชอยู่บรรดาปีศาจผีสางและสัตว์ทั้งหลายที่ฆ่ามนุษย์ก็ไม่มีใจคิดร้ายต่อพระยามหาจักรพรรดิราชเลยเพราะเกรงบุญอำนาจของพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น เมื่อกงจักรแก้วจากมหาสมุทรมีชื่อว่าจักรรัตนะแต่เมื่อพระยามหาจักรพรรดิราชปราบทวีปทั้งสี่ได้แล้ว กงจักรแก้วนั้นจึงมีชื่อว่าอรินทมะผู้ปราบข้าศึก บรรดาพระราชาทั้งหลายในบูรพวิเทหทวีป ต่างแต่งเครื่องบรรณาการมีเทียนธูปและเครื่องหอมนานาชนิดที่ตกแต่งอย่างประณีตงดงามและชวนกันมาไหว้และมาถวายตัวเป็นข้าแห่งพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น ขณะที่พระราชาทั้งหลายมาเฝ้าพระยามหาจักรพรรดิราชนั้นอยู่ ดูรุ่งเรืองงามด้วยเครื่องราชกกุธภัณฑ์และเครื่องประดับและอาภรณ์ของพระราชาเหล่านั้นพวกเขาประดับด้วยแก้วเจ็ดประการดูรุ่งเรืองงามตา เปรียบดังฟองน้ำไหลออกจากคนโททองมาล้างพระบาทพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น เมื่อพระราชาทั้งหลายถวายบังคมและถวายตัวและถวายบังคมทูลว่าดังนี้ ข้าแต่มหาราชเจ้าตั้งแต่นี้ไปข้าทั้งหลายขอถวายตัวเป็นข้าของพระองค์ผู้เป็นเจ้า หากพระองค์ปรารถนาสิ่งใดข้าทั้งหลายจะทำการงานสิ่งนั้นถวายพระองค์ขอถวายบ้านเมืองของข้าทั้งหลายแด่พระองค์ขอพระองค์ได้โปรดข้าทั้งหลายเถิดแล้วพระราชาทั้งหลายก็ถวายบังคมแสดงความเคารพยำเกรงพระยามหาจักรพรรดิราชนั้น พระยามหาจักรพรรดิราชจึงตรัสตอบพระราชาทั้งหลายว่า เราไม่ต้องการทรัพย์สมบัติหรือส่วยสาอากรจากพระราชาองค์ใดเลย เพราะพระยามหาจักรพรรดิราชมีสมบัติทิพย์อยู่แล้วด้วยเดชอำนาจของกงจักรแก้วนั่นเอง พระยามหาจักรพรรดิราชไม่ได้มีพระราชดำรัสสั่งการใดๆให้พระราชาทั้งหลายต้องพลัดพรากจากที่อยู่หรือเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเลยพระองค์อนุเคราะห์เขาเหล่านั้นให้มีความสุขมีความสบายไม่ให้มีอันตรายเกิดแก่เขาพระยามหาจักรพรรดิราชรู้บุญรู้ธรรมและสั่งสอนธรรมคนทั้งหลายเหมือนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดพระองค์สอนธรรมแก่โลกทั้งหลายพระองค์สอนธรรมแก่พระราชาทั้งหลายว่า ให้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม10ประการตลอดเวลา ให้รักไพร่ฟ้าข้าไทยทั้งหลายเสมอกันอย่าลำเอียงการเกิดเป็นคนเป็นสิ่งยากเมื่อได้เกิดเป็นพระราชาแสดงว่ามีบุญมาก จึงควรรู้จักบุญรู้จักธรรมรู้จักละอายแก่บาปให้ตัดสินความด้วยความสัตย์สุจริตเป็นธรรมและรวดเร็วกระทำได้ดังนี้เมื่อเกิดเมื่อใดเพราะบุญกุศลที่ได้ทำมาแต่ครั้งก่อนจะทำให้เกิดเป็นพระราชา ให้รู้จักคุณของแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่อาจารย์แต่โบราณ เช่นพระพุทธเจ้าและปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายได้สั่งสอนไว้ และควรเว้นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม